สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูการแก้ไขปัญหาอากาศร้อนด้วยการติดพัดลมระบายอากาศบนหลังคากันครับ หมดทางที่จะเอาพัดลมไปติดด้านข้างแล้ว เราจึงจำเป็นต้องเจาะบนหลังคาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงจะไม่ให้ น้ำรั่วบนหลังคานะครับ
น้ำมันรั่วจุดรอยต่อ ครับ ต้องเป็นสังกะสีแผ่นเดียวเต็มจะดีกว่าครับ ก็ตรงเนี้ยมันต้อง คุม คุมตั้งแต่สันตะเข้ แล้วลงมาหานี่เพื่อให้น้ำอ่ะมันข้ามตรงช็อตนี้ไปเลย ไม่งั้นน้ำมันจะซึมนะครับ มันจะซึมรอบใต้ มันจะซึมอย่างเงี้ยครับ เวลาน้ำมันล้นเอ่อเต็มช่องปุ๊บ มันจะข้ามใต้เนี้ยไปได้